Three shots! Two shots! One shot! Zero.
คุณเคยติดอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรอยู่ไหม ไม่ใช่เพราะหลงทาง แต่เพราะคุณดันเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น และนั่นเปลี่ยนคุณจากคนนอก กลายเป็นเป้าหมายในชั่วพริบตา Green Room ไม่ใช่แค่หนังระทึกขวัญสไตล์ไล่ฆ่า แต่มันคือการเอาคนธรรมดา วงพังค์ร็อกเล็กๆ ที่แค่หวังจะเล่นดนตรีหาเลี้ยงชีพ จับโยนเข้าไปในโลกที่พวกเขาไม่มีทางจะเข้าใจ โลกที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์สุดโต่ง ความรุนแรงเย็นชา และกฎแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ที่ไม่มีศีลธรรมใดๆเจือปน และสิ่งที่ทำให้ Green Room โดดเด่น ไม่ใช่แค่ความโหดแบบติดดิน ไม่ใช่แค่เลือด ไม่ใช่แค่ความระทึก มันคือความดิบ ความเงียบ และความจริงของโลกใต้ดินที่เราไม่เคยมองเข้าไปเลยต่างหาก และภายใต้สถานการณ์บีบคั้นที่เหมือนฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้นี้ ตัวละครธรรมดาทุกตัวจะต้องตอบคำถามสำคัญข้อเดียว ถ้าอยากรอด คุณจะกล้าทำสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำหรือเปล่า
Shouldn't we be panicking?
This will be over soon, gentlemen.
Part หนึ่ง โลกของพังค์ร็อก และการตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียว เรารู้จักตัวละครหลักจากภาพแรกของหนัง วงพังค์เล็กๆที่ชื่อ The Ant Rice และเขานอนกันบนรถตู้ โทรศัพท์ไม่มีแบต เงินแทบไม่พอเติมน้ำมัน นี่คือสิ่งที่ชีวิตจริงของนักดนตรีอินดี้สาย ดี ไอ วาย ไม่ได้สวยหรูอย่างใน เอ็ม วี ไม่มีไลฟ์สไตล์โรแมนติก มีแค่ความฝันที่ยังไม่ตาย สมาชิกสี่คนชื่อแพท แซม รีส และไทเกอร์ เหมือนเป็นคนธรรมดาที่เราอาจจะเคยเห็นหรือเคยเป็น พวกเขาไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ใช่ตัวละครที่ดูพร้อมรอดชีวิตจากหนังฆาตกรรม และนั่นแหละคือจุดแข็งของ Green Room สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือหนังไม่ได้เล่าให้เรารู้จักตัวละครผ่านบทพูดหรือ flashback และนั่นมันก็ทำให้เราค่อยๆมองเห็นพวกเขาผ่านการกระทำ ความลังเล และจังหวะที่เงียบของชีวิต และเมื่อโชคชะตาพาพวกเขามาถึงโชว์สุดท้ายที่ไม่มีใครอยากไป บาร์เถื่อนในป่าลึก เต็มไปด้วยคนที่ใส่เสื้อมีสัญลักษณ์นาซี และสายตาที่จ้องมาแบบไม่เป็นมิตร พวกเขาควรจะถอยออกมาทันที แต่มันสายไปแล้ว การตัดสินใจเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมด พวกเขาเล่นจนจบ คิดว่าคงได้เงินกลับบ้าน แต่แค่หนึ่งในพวกเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องแต่งตัว หรือ Green Room และวินาทีนั้น พวกเขาก็เห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น หญิงสาวถูกฆาตกรรม มีคนยืนล้อมศพ และทุกคนในห้องเงียบสนิท จากวงดนตรีอินดี้